กรีดมีที่14ครับบ่ได้ถ่ายทำคลิปเนาะ แต่ถ้ายามันถือว่า ถ้าใช้ยาเร่งมันถือว่า สิมันสิขาดครับมันถือว่าเป็นสิ สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีท่านผู้ชมครับผม ต้อนรับพี่น้องทุกท่านเข้าสู่ สวนยางไร่ทัชชานนท์ครับผมคลิปนี้เจอกันตอนสายๆนะครับเนาะ สายๆประมาณ2 โมงกว่าเกือบ3 โมงแล้วครับ ช่วงนี้ก็ฝนทิ้งไป2-3 มื้อแล้วครับพี่น้องได้โอกาส มากรีดยางกันแล้วครับผม <laughs> นี่มีที่15พี่น้อง15มีที่14 14บ่ได้ถ่ายทำเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า มันกลางคืนครับ ก็เลยมื้อนี้ก็ มีที่15ครับเดี๋ยวมาอัปเดตกัน15มีดแล้วตั้งแต่เปิดนายางมาเบิกนายางฤดูกาลปีนี้มานี่15มีดแล้วครับขายไปรอบนึงแล้วล่ะ ก็ว่าช่วงหลังมานี่ พอจะมาขี่อีกรอบไปก็ถ้าได้ออกดีแล้วพี่น้อง15มีดแล้วครับ15มีดแล้วก็ยังออกไม่ดีครับ ไปกันครับผมทำงานครับ เรียกว่าตอลิงขาด15มีดแล้วพี่น้องเอ้ย จะต้องหา ยาบำรุงแล้ว จะต้องหายาบำรุงแล้วครับ ไปครับ15มีดแล้ว เมื่อวานกรีดมีที่14ครับไม่ได้ถ่ายทำคลิปเนาะ แต่ถ้ายามันถือว่า ถ้าใช้ยาเร่งมันถือว่า สิมันสิขาดครับมันถือว่าเป็นสิ พี่น้องหยดไว้อยู่ครับ แต่ก็ไม่แน่ว่าจะอยู่นานแค่ไหนนะ ช่วงนี้บ้งคุ้นกันเหลือน้อยแล้วล่ะครับบ้งดำเนาะ เหลือน้อยแล้ว พอดีฝนยาให้3 คืนแล้วครับ มันเคยจะแรงอีกหลายวัน <laughs> ให้มันแรงหลายมือนะจะได้กรีดยางพี่น้องเลย ยาง ค่อนขายสิ้นเดือนครับ ถ้าสิ้นเดือนไม่มียางขายเนี่ยว่ามีเงิน ค่าไฟค่า หมดรถแล้วพี่น้องเอ้ย ภาระครับ บางๆครับ มีดที่2ละ วานมีดที่1แต่เป็นมีดที่14จิกตรงเส้นนี้ครับเส้นที่เราขีดไว้เนาะ มันลดลงแล้วครับเส้นนี้ ซอยครับ เบียดบีดมือเลยครับ เบียดมีดพิงมันเลยเนาะ พิง85องศา <laughs> บ่ถึง90หรอกครับ บางเทื่อพวกมีดอาจจะมีคมนะพี่น้อง ไปกันต่อครับผม บรรยากาศภายในสวนยางครับ เป็นแปลน ตัดหญ้าครับตัดหญ้าไม่ได้ใส่ยาฆ่าหญ้านะครับ สวนเราไม่ได้ใช้ยาฆ่าหญ้า ไม่ที่เริ่มปลูกก็ใส่อยู่แล้วครับฉีดอยู่ ตอนนี้ไม่ได้ใช้แล้วนะครับเนาะ พี่น้องกันได้กันดึงขี้เสร็จมันก็ได้เอาเคลียร์ไม่ออกสิเลยครับ ช้าครับ ช้าได้พาเล่มงาม 15 มีดนี่ใช้เวลา ผมเปิดวันที่6เดือนที่แล้ววันที่ อ๋อยางบ่ได้เปิดวันที่8ครับวันที่8ผมได้มีดเดียวแล้วก็หยุดไปอีกเป็นอาทิตย์ <laughs> ฝนตก ตอนนี้ก็ ตอนที่เปิดที่แรกเป็นเดือนมิถุนาครับตอนนี้ กรกฎาคม วันที่20กว่าแล้ว23พี่น้อง เดือนกว่าๆแล้วครับที่เปิดกรีดมาแต่ว่ามันก็ได้ เพิ่ง15 16มีดเนาะพี่น้องเนาะ อาจจะยังไรบ่ทันดีแล้วครับ ต้นนี้ต้นน้อยนะครับผม ต้นน้อยๆก็เอาแค่เดือยเข้าไปครับ น้อยก็ออกตามน้อยแล้วครับผมพี่น้องคันห้องบ่กรีดมันก็บ่โตครับ ที่แรกผมเปิดกรีดที่แรกนี่มันบ่ใหญ่กว่านี้เด้ยาง เปิดกรีดตอนแรกไม่โตขนาดนี้ครับ เบิ่งในรูปเล่นกล้องอาจจะดูใหญ่ครับแต่ว่า มุมมาใส่มัน ได้ฟ้ามือเดียวนึง เดี๋ยวเขาต้นอื่นต้นนั้นบ่ใหญ่ก็บ่เยอะพุ่นนะ จิกหัวครับ วอดวิดออกมาครับ เวลาซอยก็จะมาติดตก แหกโค้งเนี่ยแหละครับ มันจังบ่เบียดบ่กินแกนเนาะพี่น้อง ไปกันต่อครับ7 นาทีกว่าแล้ว <laughs> เทคนิคเล็กๆน้อยๆครับผมแนะนำกันเนาะ กรีดยางครับสำหรับมือใหม่มืออาชีพกัน เบิ่งได้คือกันแหล้วครับถ้าไม่เบิ่งก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะปัดผ่านไปครับ เหมือนคนกรีดยางไม่เป็นเลย ไปพี่น้องอีก2ต้นครับ สุดท้ายแล้วครับ มันเนื้อครับจิก ที่หัวที่เส้นครับ ใส่เบียดมาเลยครับเบียดเนื้อเยื่อเจริญมาครับ มันจะนิ่มๆพี่น้องกันเบียดเนื้อเยื่อเจริญครับ ถ้าหลุดเปลือกทรายเข้าไปแล้วมันจะนิ่มเนาะพี่น้องเนาะ นิ่มแล้วก็กรีดง่ายครับผม ครับพี่น้องครับคันเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามครับผมเพื่อเป็นกำลังใจนะครับเพื่อเป็นการสนับสนุนครีเอเตอร์ มือใหม่ครับ <laughs> ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Facebook หรือว่าช่องทาง YouTube ครับผม YouTube กับ Songchannel Truck ruksuanyang นะครับเนาะ ทาง Facebook กับทรงศักดิ์ภาษาบ้านนางครับ ที่จะเป็นเพจน้าอาภากีใจอีกเพจนึงครับผมซึ่งได้กับฝากพี่น้องติดตามเป็นกำลังแรงใจครับผม สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณครับสำหรับทุกๆการรับชมครับผมลาพี่น้องไปก่อนครับ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้า